สวัสดีครับพบกับผม Waygrit จ้าวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำว่าเริ่มต้นควรทำอะไรดีฟาร์ม echo ได้ตอนไหนเก็บเพชรเอาไว้เปิดตู้ limited ตู้แรกไหมควรใช้พลังงานได้ตอนไหนควรเลือกตัวอะไรดีดอมเพชรยังไงให้ทันตู้ถัดไปเด้อ เกม Wuthering Waves เนี่ยจะเป็นเกมแนว อาร์ พี จี Open World ที่เดินสำรวจ map ต่างๆคล้ายๆ Genshin เลยซึ่งระบบต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าเยอะมากๆเยอะจนแบบว่าปวดหัวกันเลยทีเดียวเชียว เริ่มต้นเริ่มต้นเราควรทำ quest หลักก่อนนะครับผมเพราะว่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ยหรือคือได้เยอะมากๆซึ่งอันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญเลยเพราะตัวเกมเนี่ยก็จะสอนอะไรเราได้หลายๆอย่างเลยเรียกได้ว่าละเอียดมากๆข้อนี้เราไม่ควรข้ามเลยจะดีกว่านะครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะสอนวิธีการใช้เครื่องมือต่างๆนานายิ่งเราข้ามไปเนี่ยเราอาจจะไปไม่เป็นเลยนะจะทำให้การเล่นเกมเนี่ยหมดความสนุกไปเลยเมื่อเราทำ quest หลักไปได้สักพักแล้วเนี่ยตัวเกมก็จะบอกเราว่าเวลต้องเวลถึงไหนถึงจะทำ quest หลักได้ถึงจะดำเนินต่อไปได้ซึ่งในระหว่างที่เราต้องเลเวลถึงเนี่ย เราก็แวะไปทำ quest รองให้ได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะๆนะครับผมบาง quest ก็จะให้เครื่องมือเสริมเรามาตัวแจกฟรีก็เก่งมากๆอย่างเกม Wuthering Waves เนี่ยเมื่อเราดำเนินเนื้อเรื่องไปสักพักแล้วเนี่ยตัวเกมก็จะแจกตัวละครให้เรามาเล่นได้แบบฟรีๆเลยซึ่งบอกได้เลยว่าเก่งมากๆเลยนะอาจจะแบก ไอ ดี เราเลยก็ว่าได้นะอย่างไปฉีตัวฮิวที่แรงพอสมควรชิเซีย ดี พี เอส ที่เก่งเลยอย่างอย่างซับ ดี พี เอส ลมรวบมอนได้ตีได้หลายฮิตเลยนะ เอ็ม ซี นี่เราคือแบบเก่งมากๆเลยนะสารหัวที่รอล็อกอินครบห้าวันก็รับแบบฟรีๆไปเลยก็จะเป็น ดี พี เอส น้ำแข็งที่เก่งเลยนะฉะนั้นเนี่ยระดองเพชรไปเปิดตู้หน้าเนี่ยตัวแจกฟรีอาจจะตอบโจทย์เลยก็ว่าได้นะครับตู้ Limited Patch นี้น่าเปิดไหมครึ่งแรกพลีมังกรจีหยานถามว่าเราควรที่จะมีไหมเนี่ยก็ไม่ขนาดนั้นนะแต่ แต่ว่าเล่นสนุกมากๆนะยกเว้นเราจะอวยจริงๆก็เราก็เปิดเลยเปิดเลยอันนี้คือผมเชียร์นะแต่อาวุธที่สำคัญเลยเนี่ยเพราะมันจะบวกอัตราคลิเกมนี้จะให้อัตราคลิยากมากๆเลยนะและครึ่งหลังเนี่ย ก็จะเป็นแม่นางยินหลินเนี่ยจะเป็นแม่สาวผมแดงที่ใช้ หุ่นเชิดเนาะเป็นซับ ดี พี เอส ที่เก่งมากๆเลยนะยกให้ tier เอส เอส ไปเลยนะฉะนั้นถ้าจะให้เลือกเปิดผมตอบไม่ได้นะครับว่าจะเปิดตัวอะไรก็แล้วแต่ทุกท่านที่อวยเลยนะ ควรใช้พลังงานตอนไหน ซึ่งในเกมนี้เนี่ยพลังงานเนี่ยให้มากสุดแค่สองร้อยสี่สิบเลยเนาะ เราควรใช้ตอนไหนดี ถ้าเราจะอัพตัวไหนเนี่ยเราควรใช้อัพให้เป็นตัวๆไปเลยอย่าอัพหลายๆตัวเด้อเพราะจะทำให้เปลืองทรัพยากรเลย Echo ฟาร์มตอนไหนให้เป็นจริงเป็นจังระบบ Echo เนี่ยก็เหมือนระบบ Artifact ของ Genshin เลยเนาะซึ่งในระหว่างทางเมื่อเราตีมอนแล้วมอนตายเนี่ยถ้ามอนตอนนั้นขึ้นสีเหลืองๆแล้วก็จะไปเก็บ Echo จากมอนตัวนั้นได้เลยเพราะ อี เอ็กซ์ พี ของ Data Bank เนี่ยก็จะขึ้นให้เราไปด้วยและควรฟาร์มตอนไหนดีแบบจริงๆจังๆเลยนะ ควรฟาร์มตอนเวล Data Bank เนี่ย สิบห้า นะครับ แต่โอกาสออก Echo ทองเนี่ยก็มาแล้วเนาะ แต่ยังไม่ต้องแบบจริงจังเนาะ ก็ให้เราไปฟาร์มช่วงเวลสิบแปดเลย เพราะว่าโอกาสทองเนี่ย ก็เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆเนาะ โอกาสทองเนี่ยก็คือแนะนำเนี่ยก็จะให้แนะนำไปฟาร์มเวลสิบแปดแบบจริงจังน่าจะดีกว่านะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับไกด์ Wuthering Wave นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผม บ๊ายบายนะครับ